วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ อ่านนิทานนี่กบ กบเดินกะลาสองตัวเลย ไก่กระโดดดึงๆเลย แล้วก็มีกวางค่อยๆเดิน
แม่หนูยังไม่หมด
กุ๊กไก่ตัวแรกกรีดกายเดินบิดเอวส่ายจริตจะก้าน
I'm Uni สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ อ่านนิทาน อ่านนิทานแล้วก็ทำความเข้าใจว่าชอบอะไรในเรื่องนั้นนะ
เอาวันนี้
วันนี้วันนี้เราจะอ่านเรื่องอะไรคะ
อ่านเรื่องเรื่องหมี
กระรอกหน้าบึ้งกับผึ้งเบิกบาน เอ๊ะอะไรกระรอกหน้าบึ้งอะไรผึ้งเบิกบาน อยู่นี้รู้ไหม
นี่ดูป้าย
อ๋อ อ่า เดี๋ยวแม่อ่านให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆน้องๆก็ฟังพร้อมอยู่นี้เลยนะคะ แม่ตู่ก็จะถามน้องๆนะคะ พร้อมกับยูนี้ว่าชอบอะไรในนิทานเรื่องนี้นะ ครั้งหนึ่ง ในป่าไกลไกลสัตว์น้อยใหญ่แจ่มใสเบิกบาน นี่สัตว์ มีหมี มีอะไรอะกวาง มีไก่ มีช้าง
หมดแล้ว
มีกระรอก
ยังไม่หมด
กบไก่กวางเดินกะลา นี่กบ กบเดินกะลาสองตัวเลย ไก่กระโดดดึงๆเลย แล้วก็มีกวางค่อยๆเดิน อะไรเนี่ย หมี อันนี้แมวชวนเพื่อนมาลีลีข้าวสาร กระจิบกระจอกเจียวจ้าว เล่นกระต่ายขาเดียวกับนกหัวขวาน
นี่คืออะไรอ่ะ
นกกระจิบนกกระจอกไงลูก อันนี้นกหัวขวาน อันนี้นกกระจิบกับนกกระจอก บุ๋งบุ๋งกุ้งหอยปูปลา เล่นมอนซ่อนผ้าล้มลุกคลุกคลาน
ตุ่ม
โอ้ย
มีปลาตัวใหญ่อยู่อ่ะ
ระวังนะเดี๋ยวขาด เต่าทองแมงปอผึ้งน้อย
แม่
เล่นโยนหัวก้อยสนุกสนาน นี่โยนเหรียญนี่ มีผึ้งโยนเหรียญ
เพิ่งโยนเหรียญด้วยเหรอ
เอ๊ะ กระรอกไม่ยิ้มไม่พูดหน้าบึ้งหน้าบูดไม่เบิกไม่บาน ทำไมกระรอกหน้าบึ้งนะ
มันโหด
โหดเหรอ
ใช่
เพื่อนชวนเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เล่นกับใคร บึ้งได้นานนาน นี่เพื่อนเพื่อนสุมหัวคิดคิดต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 ิดอะอะได้การ เพื่อนเพื่อนพากันสุมหัวเลย
แม่ แม่หนูยังไม่หมด
กุ๊กไก่ตัวแรกกรีดกายเดินบิดเอวส่ายจริตจะก้าน ร้องรับลำระบำชาวเกาะจับใจไพเราะกระลอกลำคาญอ้าว น่ะคราวนี้มาดู
อายใจแล้วยังค่ะ
หมีน้อยจิกเท้าบัลเล่ เล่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 กระลอกลำคาญ กบกามาทำหน้าลิงตีกองตีฉิง
อีกทีไง
กระลอกลำคาญ หัวขวาน
หัวขาดเลย
อ่านหนังสือปกตลก
นั่นคืออะไร
ปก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 กระลอกลำคาญ
แล้วยัง
กระต่ายตีลังกาล่อแร่ ฮ่าฮ่าแฮ่แฮ่กระรอกรำคาญ
เด็กๆรู้ไหม
ทำไงก็ไม่ได้ผล กระรอกไม่สนไม่เบิกไม่บาน เพื่อนเพื่อนสุมหัวคิดคิด
เดี๋ยวไม่เดินเดียวไม่วัน
ติดติด
อ่าเด็กๆรู้
ติดติดอะอะได้การ
เย่เด็กๆ
ผึ้งน้อย หึ่งหั่งหึ่งหั่งส่งเสียงดังดัง หึ่งหั่งกังวาน โอ้ ดูทุกคนพากันมองเลย หึ่งหั่งหึ่งหั่งตอมหู กระรอกร้องวู้อย่ามาจุนจ้าน หึ่งหั่งหึ่งหั่งตอมตากระรอกร้องวะอย่ามาจุนจ้าน นี่ หึ่งหั่งตอมพุงตอมคอกระรอกหัวลอก ฟันหลอตาหวาน เอ๊ะกระรอกฟันหลอ นี่ เพื่อนเพื่อน เอิกอักปากหวอ อุ้ยตายฟันหลอทั้งนั้นทั้งนั้น ดูดิ ฟันหลอกันทุกคนเลย กระรอกเลยหายหน้าบึ้ง เพื่อนเพื่อนพึ่งพึ่งเบิกบานเบิกบาน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
จบแล้ว อ่านนิทานก็จบแล้วนะคะ มาเรามาฟังความคิดเห็นของ Uni กัน
มาปิดตรงนี้
เพื่อนๆก็
โอ๊ย
เพื่อนๆหลังจากฟังนิทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ชอบชอบอะไรในนิทานเรื่องนี้เอ่ย ทำไมกระรอกถึงหน้าบึ้ง ทำไมกระรอกถึงหน้าบึ้งคะ Uni
นี่
ฟันหลอไง กระรอกฟันหลอ
นี่
อ่ะ Uni ชอบอะไรในนิทานเรื่องนี้คะ
ก็กุ๊กไก่อย่างเดียว
ทำไมถึงชอบกุ๊กไก่อะลูก
ยังมียังมีกุ๊กไก่นี้ยังมีชอบไปเที่ยวเที่ยวบ้านยายป้อมนี้ก็เจอกุ๊กไก่ที่บ้านยายป้อม
อ๋อ อ๋อ ชอบกุ๊กไก่เหรอ กุ๊กไก่มันน่ารักใช่ไหม
ใช่ น่าจะเหมือนลูกไก่
อ๋อ เหมือนลูกไก่เลยเหรอ
ใช่
ลูกไก่ตัวสีอะไรคะ
ตัวสี ตัวสีเหลือง
ตัวสีเหลือง
ใช่
อ่า นี่นะคะ ก็คือพอหลังจากที่เราอ่านนิทานเรื่องนี้แล้วก็มาถามความเห็นน้องๆนะคะ ว่าชอบอะไรในนิทานเรื่องนี้
เอาปากกามันก่อน
แล้วก็เขียนคำบรรยายลงไปพร้อมผู้ปกครองนะคะ ก็สามารถช่วยน้องๆได้นะคะ
เดี๋ยวเอาปากกามา
คลิปนี้ Uni ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง I am Uni ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยนะ